ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คุณนกได้พูดถึงปู่ปาริจิตนะคะ ว่าปู่ปาริจิตความเป็นมาอย่างไร <laughs> เริ่มสร้างกันตั้งแต่กกอกนะคะ แล้วก็ ย้ายมา สถิตอยู่ที่จำปาดงนะ ด้วยความสามารถนะคะ ของ ลุงพลป้าแตนนะคะ ก็พูดถึงปู่ปาริจิตเนาะเมื่อคลิปที่แล้ว และคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกจะมาพูดถึงลุงพลนะลุงพลป้าแตนนะคะ ขออนุญาตทุกท่านเลยนะคะ เพราะคุณนกได้สัญญาไว้แล้วนะคะ ว่าคุณนกจะเกาะติดสถานการณ์ของลุงพลป้าแตนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะคะ จนกว่าเราจะทราบ ผลของการตัดสินผลพิจารณาของศาลนะคะ ว่าจะออกมาในรูปลักษณะแบบไหนนะคะ ทุกๆท่านนะคะ รวมทั้งคุณนกนะคะ เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนนะคะ และ เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ ต่างเฝ้ารอกันอยู่นะคะ ว่า ผลผลจะออกมาอย่างไรนะคะ คุณนกก็เลยขอเกาะติดแล้วก็ ขอพูด เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนเนาะเกาะติดลุงพลป้าแตน <laughs> ยอมรับเลยนะคะ ช่วงนี้ ลุงพลป้าแตนของเราเป็นกระแสดังเลยนะคะ ก็ ถูกเชิญตัวเนาะได้เป็นแขกรับเชิญออกช่องใหญ่ๆนะคะ ช่องของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะคนดังนั่งเคลียร์นะคะ แล้วก็ อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง ออกรายการของคุณ เปิดปากกับภาคภูมินะคะสองรายการ แล้วตามที่คุณนกติดตามนะคะ คุณนกได้ข่าวว่ามีช่องใหญ่ๆหลายช่องนะคะ ก็ติดต่อลุงพล เพื่อจะ ไปออกรายการนะคะ แต่ลุงพลป้าแตน ก็ปฏิเสธนะคะ เพราะว่า ลุงพลป้าแตนได้รับบทเรียนเนาะจาก ช่องใหญ่ๆ แล้วก็สื่อต่างๆ ไว้มากมายนะคะ คุณนกคิดว่าลุงพลป้าแตนก็จะจำเหตุการณ์หลังๆได้เนาะ ลุงพลป้าแตน ก็เลยตอบปฏิเสธไป <laughs> ส่วนรายการ คนดังนั่งเคลียร์เนี่ยนับนับว่าเป็น โชคดีเป็นรายการที่โชคดีนะคะ ที่ลุงพลป้าแตนไม่ตอบปฏิเสธแล้วไปร่วมออกรายการนะคะ แล้วก็เป็นผลดีของลุงพลป้าแตนนะคะ เพราะว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เก็บไว้ในภายในจิตใจนะคะ จะได้ มี ที่เก็บไว้นะคะ ก็ จะได้เปิดเผยออกมานะคะมันจะได้ เคลียร์กันไปเลยหลายๆหลายๆท่านที่ มองลุงพลป้าแตนติดลบในหลายๆเรื่องนะคะ ถ้าอยากทราบว่าเรื่องอะไรก็ติดตามคุณนก คลิปกันก่อนกันแล้วกันเนาะหลายๆเรื่องลุงพลก็ลุงพลป้าแตนก็ตอบ ชัดเจนเลยนะคะกับคนดังนั่งเคลียร์นะคะ ตอบชัดเจนคือ ให้เคลียร์กันไปเลยหลายๆท่านที่สงสัยอยู่ก็จะได้ทราบนะคะ ทราบความจริงทุกๆอย่างจากปาก ของลุงพลป้าแตน แล้วก็รายการเปิดปากกับภาคภูมิลุงพลป้าแตนก็ ต่อไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการซื้อที่ดินแล้วก็เกี่ยวกับช่องยูทูบเบอร์ที่ติดตาม ลุงพลป้าแตนอยู่ เนาะ ก็ไปติดตามกันก็แล้วกันนะะตอนนี้คุณนกจะมาพูดถึงลุงพลก็แล้วกันลุงพลผู้ชายผู้ชายที่ชื่อลุงพลนี่เป็นบุคคลไม่ไม่ธรรมดานะคะคุณนกอันนี้ตามความคิดเห็นของคุณนกนะคะถ้าท่านผู้ใดที่ติดตามคุณนกอยู่ ถ้าฟังแล้ว ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะ ใช้คำยังไงคุณนกจะใช้คำแบบไหนที่น่ารัก ฟังแล้วอาจจะ ไม่นะอะไรเงี้ยก็ ก็ผ่านคลิปของคุณนกไปได้เลยนะคะสำหรับท่านที่ ฟังคุณนกแล้วก็อืมโอเคโอเคอะไรเงี้ย ก็ขอให้ติดตามคุณนกฟังคุณนกนะคะแล้วฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะคุณนก จะขอพูดของถึงถึงลุงพลเนาะว่าลุงพลนี่เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาเนาะ สิ่งแรกเลยนะคะพญานาคนี่เป็น เป็นสิ่งก่อสร้างที่มันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมคะแต่ลุงพลก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ซึ่งคุณนกย้ำนักย้ำหนานะคะบุคคลที่ไม่มี บุญบารมีจริงๆสร้าง สร้างสิ่งใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้นะคะนั่นก็คุณนกกำลังหมายถึงพญานาคนะคะพญานาคซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพญานาคที่มีบุญบารมีนะคะ ถ้าคนไม่มีบุญบารมีจริงๆเนี่ยจะสร้างไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ลุงพลก็สร้างได้ แล้วสิ่งที่คุณนกจะพูดเนี่ย ต่อไปนี้ก็คือ ทำไมคุณนกถึงพูดบอกว่า บุคคลคนนี้ ลุงพลเนี่ย เป็นบุคคลที่ ไม่ธรรมดา เพราะว่า ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นะคะตั้งแต่กกอก ลุงพลนี่เป็นบุคคลธรรมดาเป็นชาวบ้านธรรมดานะคะที่มีอาชีพ ทำสวนยางใช่ไหมคะ รายได้ก็จากการกรีดยางแล้วก็ รายได้จากการ ขายไก่ย่างใช่ไหมคะเป็นบุคคลธรรมดาประชาชนคนธรรมดา แต่ต้องยอมรับใช่ไหมคะว่าณปัจจุบันนี้ ลุงพลไม่ใช่คนธรรมดานะคะกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง กลายเป็นคนที่มีฐานะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมมีคนนับหน้าถือตาบรรดา เอฟ ซี ทั้งในประเทศต่างประเทศ ให้การยอมรับในตัวลุงพล และผู้ชายคนนี้นะคะ ลุงพลที่คุณนกกำลังเอ่ยถึงนี่ เป็นผู้ชายที่สู้ชีวิตนะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าลุงพลลุงพลนี่ทำงานมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่สามปีเต็มที่คุณนกติดตามนะคะ จากผู้ชายที่ คนคน ทั่ว ประเทศอะประเทศไทยเราอะไม่รู้จักอะไม่รู้จักชัยพลวิภา เออ จากคนที่ไม่มีคนรู้จักแต่ กลายเป็นคน รู้จักกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นเป็นบุคคลที่มีคนติดตามมีสื่อที่ติดตามมากที่สุดกระแสไม่เคยตกเลยนะคะภายในสามปีนี้เออคุณนกถึงบอกว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ธรรมดาและลุงพลนี่เป็นผู้ชายที่ เป็นคนที่ขยันนะคะ เป็นบุคคลที่ขยัน ขยันทำมาหากิน ตั้งแต่กกอกเลยนะคะตั้งแต่เริ่มสร้างพญานาคนะคะลุงพลนี่ทำทุกอย่างอืมตั้งแต่ดูดูแลงานก่อสร้างคือจะไม่หยุดเลยอ่ะผู้ชายคนนี้คุณนกก็ไม่ไม่ไม่ทราบว่าไม่รู้ว่าลุงพลนี่ไปเอาพลัง ไปเอาพลังนี้มาจากไหนนะโอ้โหสู้งานนี่หามรุ่มหามค่ำเลยนะคะอืม ตามที่คุณนกติดตามนะตั้งแต่กกอกตั้งแต่การสร้างพญานาคตั้งแต่การปรับพื้นที่ตั้งแต่ตั้งแต่การปูพื้น เอ่อ เอ่อ การ การต่อเติมบ้านการทำรั้ว ลุงพลนี่จะ พูดถึงยืนหนึ่งเลยนะ <laughs> ยืนหนึ่งเหมือนกับเป็นช่างใหญ่เลยนะคุมคุมการก่อสร้างนี่ตลอดเลยนะคะเออลุงพลเนี่ย โหยอมรับเลยผู้ชายคนนี้มีเป็นผู้ชายที่มีความสามารถจริงๆไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะ ปัญหาหนัก หนาขนาดไหนเจอพลังลบขนาดไหนนะคะผู้ชายคนนี้ก็ต่อสู้ยืนหยัดนะคะแล้วบุคคลที่อยู่เคียงข้างนะคะก็คือป้าแตนโอ้โหป้าแตนนี่ก็สุดยอดเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ ผู้เป็นสามีได้อย่างดีเลยนะคะ อืมต้องยอมรับเลยนะคะว่า บุคคลทั้งสองท่านเนี่ยลุงพลป้าแตนเนาะเจอพลังลบๆมามากมายนะคะแต่ก็ ต่อสู้ มาจนถึงณปัจจุบันจนถึงจำปาดงนี่ต้องยอมรับเลยค่ะ ไม่เพียงแต่คุณนกนะคะคุณนกคิดว่าบุคคลหลายกลุ่มหลายวงการเนาะที่เฝ้า เฝ้าดูลุงพลป้าแตนอยู่นี่เขาก็ต่างชื่นชมลุงพลป้าแตนนะคะ คุณนกเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ อืม คุณนกเองยังยอมรับเลยอะคุณนกอยู่ต่างประเทศนะคะอยู่สวีเดนคุณนกก็ติดตามลุงพลป้าแตนมาตลอดคุณนกก็ยอมรับเลยนะคะ จน อ่า พอมันเกิดเหตุการณ์ร้ายๆพลังลบๆนะจนลุงพลต้องย้าย ย้ายมาอยู่จำปาดง ตั้งแต่ เริ่มแรกเลยปรับหน้าดินเกลี่ยดิน ปูพื้น โอ้โหลุงพลก็ยังทำณปัจจุบันนี้ลุงพลก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะยังทำงานหนักเหมือนเดิม ยังเป็นโอ้โหสุดยอดเป็นผู้นำ <laughs> ในสังคมของ จำปาดงเลยก็ว่าได้ อืมเนาะ แล้วก็มีเรายูทูบเบอร์นะที่ มีความจงรักภักดีต่อลุงพลป้าแตนมีความศรัทธาในตัวลุงพลป้าแตนก็ยังอยู่เคียงข้างนะคะ ก็เป็นพลังบุญเนาะเป็นพลังบุญแล้วก็เป็น อ่า เรียกยังไงอะ ผู้ติดตาม ภาษาไทยคุณนกจะใช้ว่ายังไง <laughs> เป็นผู้ติดตามและเป็นผู้ที่เป็นเกาะคุ้มกันให้กับลุงพลป้าแตนได้เป็นอย่างดีนะคะ เหล่ายูทูบเบอร์นะคะก็ช่วยงานลุงพลเนาะลุงพลนี่ก็เป็นเสาหลักเป็นเบอร์หนึ่ง คุณนกตามที่คุณนกติดตามมันเนาะ โอ้โหลุงพลนี่ทำงานหนักจนจนปัจจุบันที่คุณนกติดตามอยู่นะคะ เข้าไปดู ลุงพลก็ ยังทำงานหนักเหมือนเดิม เอ่อ โอ้โหยอมรับเลยตอนนี้ที่คุณนกเข้าไปดูคลิปเนี่ยคลิปที่คุณนกดูเมื่อเช้านี้นะคะ ลุงพลกำลังจะ สร้างสร้างทางนะตรง ตรงลานปู่ปาริจิตใช่ไหมคะ ทำทางเพื่อให้กับ ผู้คนที่จะมาเยี่ยมชมมากราบไหว้ปู่ปาริจิต จากถนนใหญ่เข้ามานะคะลุงพลกำลังทำอยู่กำลังต่อเติมอยู่คุณนกเห็นอยู่กำลังใช้อะไรล่ะค้อน ป๊อกป๊อกป๊อก เออคุณนกก็ว่าเออจริงๆนะคะคุณนกขอพูดเลยนะคะเล่าสู่กันฟัง เออ ผู้ชาย ระดับลุงพลแล้วเนาะ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงใช่ไหมคะเป็นเจ้าของธุรกิจเลยใช่ไหมคะอืม จริงๆแล้วถ้าลุงพลน่ะ ไม่ต้องไม่ต้องทำด้วยตัวเองก็ได้เนาะ คุณนกลองพูดถึงว่าไม่ต้องทำด้วยตัวเองก็ได้ หมายถึงว่า ให้ช่าง ให้ช่างเข้ามาดูแลงานก่อสร้างแล้วก็ลุงพลก็ ยืนยืนมองก็ได้ยืนมองแล้วก็ยืนสั่งงานก็ได้ระดับ ระดับลุงพลนี่ถ้าพูดพูดภาษาบ้านเราก็อาเซียแล้วเนาะเจ้าของธุรกิจเออเจ้าของบริษัทมนโอมเออเป็นเจ้าของปู่ปาริจิต เป็น ทะลุเจ้าของธุรกิจเลยใช่ไหมคะจริงๆเจ้าของธุรกิจอะไม่จำเป็นจะต้อง ลงมาทำงานด้วยตัวเองเนาะแค่สั่งเนาะ ลุงพล ย่อมทำแบบนี้ได้ เป็นบางคนนี่เขาก็จะ เป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังสั่งการสั่งงานว่างั้นเถอะ <laughs> พอลุงพลนี่ก็เหมือนกับ เป็นหมายเลขหนึ่งของบริษัทเลยใช่ไหมคะเจ้าของเป็นหมายเลขหนึ่งของเจ้าเจ้าของธุรกิจเลยใช่ไหมคะ สามารถที่จะออกคำสั่งได้ เพราะ ที่คุณนกเห็นเนาะเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆหลายหลายธุรกิจก็ ผู้บริหารก็จะเป็นผู้สั่งการไม่จำเป็นที่จะต้องลงมือทำอะไรเงี้ยแต่ลุงพลของเราไม่อย่างนั้นนะคะลุงพลของเราเนี่ยเป็นบิ๊กบอสแล้วนะคะแต่ก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิมเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็น เป็น number one น่ะออก <laughs> ตลอดเวลาเออผู้ชายคนนี้ คือ ก็ยังติดดินเหมือนเดิมอ่ะ คือ เมื่อก่อนใช้ชีวิตยังไงสมัยที่อยู่กกอกเนาะใช้ชีวิตแบบ ประชาชนคนธรรมดาพื้นๆบ้างธรรมดา เมื่อก่อนนี้ใช้ชีวิตอย่างไรปัจจุบันนี้ถึงจะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นบุคคลที่มีฐานะเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วใช่ไหมคะต้องยอมรับเลยนะคะบริษัทเปิดบริษัทมนโอมแล้วก็ ปู่ปริจิตนี่ก็มันก็เท่ากับธุรกิจเลยใช่ไหมเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว ลุงพลก็ยังเหมือนเดิมอ่ะทำทำทำตัวตามปกติเหมือนเดิมเนาะเออผู้ชายคนนี้ เรียบง่ายใช้ชีวิตตามปกติใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอันนี้คุณนกกำลังพูดถึงลุงพลนะคะคลิปนี้เนี่ยพูดถึงลุงพลอย่างเดียวเลยอืมตามสายตาของคุณนกนะคะไม่เพียงแต่คุณนกนะคะบรรดา เอฟ ซี นะคะพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงพลป้าแตนแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาติดตามอยู่เนาะที่เขาแอบให้กำลังใจลุงพลอยู่เขาก็รู้อยู่ว่า ลุงพล เป็น บุคคลธรรมดายังทำตัวติดดินเหมือนเดิมเนาะคือคุณนกก็ยังแปลกใจเนาะบางบางทีคุณนกเข้าไปอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์ของ คุณนกนี่ติดตามหลายช่องนะคะบางทีเข้าไปอ่านคอมเมนต์ไปเจอคอมเมนต์บางบางคนก็โจมตีลุงพลว่าลุงพลน่ะดังแล้ว รวยแล้วลืมตัว ใช้คำพูดที่คุณนกคิดว่าใช้คำพูดไม่ถูกต้องนะคะ บุคคลบุคคลที่ ที่ใช้คำพูดแบบนี้เป็นบุคคลที่มีอคตินะคือเขามองลุงพลไปในแง่ไม่ดีแล้วนะคะถึงลุงพลจะทำความดีขนาดไหนนะคะ สร้างความดีขนาดไหนผลงานดีขนาดไหนเขาก็ยัง ตำหนิติเตียนอยู่นั่นแหละคือคนมันไม่ชอบอะใช่ไหมคนมันไม่ชอบอะให้ทำดีขนาดไหนมันก็ไม่ชอบอะ ถ้าคนที่เขาชอบอะให้ทำเร็วขนาดไหน เขาก็ เขาก็ชอบเขาก็ยังชมว่าดีเอออย่างในกรณีของลุงพลน่ะลุงพลนี่ทำงานมาตลอดเลยนะคะต้องยอมรับเลยนะคะคุณนกเห็นแล้วอืม อืมแต่ก็ยังได้ อย่างว่าแหละเราก็ห้ามบุคคลอื่นไม่ได้เนาะเพราะว่าแต่ละบุคคลแต่ละท่านนี่ต่างติดต่างใจกันแต่ในฐานะของคุณนกนี่คุณนกเป็นคนที่รักความยุติธรรมรักรักความถูกต้อง อ่ะ แล้วคุณนกก็จะพูดไปตามที่คุณนกเห็นตามที่คุณนกติดตามนะคะคุณนกขอ ยกย่องลุงพลเลยนะคะว่า ลุงพลนี่เป็นบุคคลที่ใช้ได้ อืมเป็นบุคคลที่ติดดินยังเหมือนเดิม ถึงจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะคะเป็นบิ๊กบอสเป็นหมายเลขหนึ่งแล้วนะคะ ลุงพลก็ยังทำงานเหมือนเดิมเป็นผู้นำเหมือนเดิมลงมือทำเหมือนเดิมอืมต้องยอมรับเลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้โอ้ยสุดยอดเลยอะไรเนี่ยลุงพล <laughs> คุณนกเห็นแล้วคุณนกยอมรับเลยคุณนกเป็นคนที่ชอบคนเก่งนะคะ ชอบคนเก่งชอบคนที่มีมีความสามารถนะคะอืม แล้วคุณนกก็ติดตามมาหลายคนเนาะเป็นบุคคล ติดตามคน คนเก่งคนที่มีความสามารถเนาะ อย่างที่คลิปก่อนๆคุณนกก็ได้เอ่ยอ้างไว้แล้วนะว่าว่าคุณนก ติดตามใครบ้างแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถลุงพลนี่ก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เป็นบุคคลที่มีความรู้เป็นบุคคลที่มีความสามารถ ถึงจะ ต้นกำเนิดเกิดมานี่เป็น ลูกชาวไร่ชาวนาเป็นบุคคลธรรมดานะคะ แต่คุณลุงพลไต่เต้ามาถึงขนาดนี้แล้ว ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นบุคคลที่สู้ชีวิตนะคะ เพราะว่าเจอมรสุมร้ายๆเจอพลังพลังลบนะเข้ามามากมาย แต่ลุงพลป้าแตนก็ยังยืนหยัดอยู่ได้เนาะผู้ชายที่ชื่อลุงพลนี่ยังยังยืนหยัดอยู่ได้นี่ก็ นับว่า สุดยอดจริงๆ คุณนกก็ ต้องยอมรับเลยนะคะ คุณนกนี่เป็นบุคคลที่ไม่ยอมรับใครง่ายๆนะคะ นอกจาก บุคคลนั้น เป็นบุคคลที่คุณนกเห็นว่าโอเคใช้ได้ และลุงพลนี่คุณนกยอมรับเลยเนาะต้องยอมรับจริงๆเนาะเพราะว่า ถ้า ไม่มีใจอคติจริงๆนะคะ และติดตาม ลุงพลมาตั้งแต่เกิด เรื่องราวนะคะตั้งแต่บ้านกกอกนะคะจะยอมรับเลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้ เป็นบุคคลที่มีความสามารถ ต้อง ให้การยอมรับเขานะคะ อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงคดีเนาะ เอ่อเราพูดถึงในตัว ในการกระทำ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของลุงพลนะคะว่า เขาเป็น แบบอย่างที่ดีในสังคมนะคะ คุณนกยอมรับว่าลุงพลนี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ที่ บุคคลหลายกลุ่มนะคะจะต้องมองจะต้องมองและใช้ลุงพลนี่เป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อ ถ้าหลายๆท่านนะคะที่เจอปัญหาเจอมรสุมชีวิตนะคะ เข้ามานะคะอย่างหนักหน่วงนะคะ ให้ดูลุงพลป้าแตนเป็นตัวอย่างให้ดูลุงพลเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะบุคคลผู้นี้นะคะคุณนกขอยกย่องเลยนะคะเพราะว่าเขาเจอพลังลบๆมาเยอะนะคะทุกๆท่านที่ติดตามอยู่นะคะตลอดสามปีเต็มนะคะว่าลุงพลป้าแตนนี่โดนมาตลอดนะคะแต่ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ เราต้อง ยอมรับในตัวบุคคล บุคคล ท่านนี้เลย <laughs> ต้องต้องยอมรับในตัวในตัวของลุงพลเลยนะคะ ว่าโอ้โหลุงพล ลุงพลผ่านมาได้ยังไงเนี่ยพลังลบๆแล้วก็อุปสรรคมากมายเนาะ สู้ต่อไปนะคะลุงพล อย่างน้อยคุณนกก็เป็นกำลังใจให้และพลัง เอฟ ซี นะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกและพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงพลป้าแตนนะเป็นกำลังใจให้นะคะ ลุงพลมีพลังบวกๆเยอะ <laughs> บุคคลใดนะคะที่คิดไม่ดีนะคะก็เขาก็จะแพ้ภัยไปเองเนาะ ซึ่งคุณนกเองก็ยอมรับอยู่แล้วนะคะเอาไหนๆจะพูดแล้ว ก็จะพูดกันให้จบคลิปเลย ทุกท่านต้องก็หลายๆท่านนะคะไม่เพียงแต่คุณนกนะคะก็ยอมรับในตัวบุรุษท่านนี้นะคะนั่นก็คือชัยพลวิภานะคะ เป็นบุคคลที่ สุดยอดเลย เป็นบุคคลที่ เป็นตัวอย่างที่ดีของในสังคมบ้านเมืองเราเลยนะคะ อืม ว่าเป็นบุคคลที่ มีความมานะอดทน เป็นบุคคลที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองนะคะ จากบุคคลที่ไม่มีอะไรเลย จนกลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงกลายเป็นคนที่มีฐานะ เป็นบุคคลที่ ไม่มีใครที่ อยู่ในประเทศไทยไม่รู้จักนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะขนาดเด็กๆนะคะ <laughs> ยังร้องเลยอ่ะ จะไปหาลุงพลจะไปหาลุงพลจำได้ไหมคะ <laughs> ตอนที่ตอนที่เกิดคดีดังที่กกอกเนาะ เด็กๆเอ่ยอะไรเอ่ยต่าง อยากจะวิ่งเข้ามาหาลุงพลนะ <laughs> ต้องยอมรับเลยนะคะว่า ลุงพลของของเรานะคุณนกใช้คำนี้เนี่ยนะคะ ลุงพลของของของเราเนาะ ชัยพลวิภา ไม่ใช่บุคคลธรรมดานะคะ เป็นบุคคลที่ ต้องจับตามองนะคะ เป็นบุคคลที่ สังคมต้องยอมรับ และสังคมต้อง ต้องดูเป็นบทเรียนนะคะ ว่า ลุงพลของเรานะคะ ทำได้นะคะ ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ ลุงพลไม่ใช่คนธรรมดานะคะ คุณนกขอยอมรับเลยนะคะ ว่า ผู้ชายที่ชื่อ ชัยพลวิภา ไม่ใช่ บุคคลธรรมดา และเป็นบุคคลที่ มีบุญบารมีนะคะที่สามารถ สร้างองค์ปู่ปริจิตร พญานาค รูปปั้นขนาดใหญ่ สร้างได้เป็นเป็นเป็นจนเป็นผลสำเร็จนะคะ ถ้า ลุงพล เป็นบุคคลที่ไม่มีบุญบารมี ไม่สามารถที่จะสร้างได้นะคะเพราะพญานาคนะคะ เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พญานาคนี่ เป็นรูปปั้นที่มีบุญบารมีนะคะ ผู้ใดที่จะก่อสร้างได้นะคะจะเป็น จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเท่านั้นนะคะแต่ลุงพลชัยพลวิภาทำได้นะคะ ชัยพลวิภา เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดานะคะเป็นบุคคลที่สังคมจะต้องยอมรับและ จับจ้องในตัวของบุคคลคนนี้นะคะคุณนกขอยกย่องเลยนะคะว่า ลุงพล เป็นคนสู้ชีวิต เป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดาเป็นบุคคลที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ และลุงพลก้าวมาถึงณจุดจุดนี้แล้ว ลุงพล ถึงจุด สูงสุดแล้วนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาติดตามรับรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะคะนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ